ของพลอยเป็นข่าวเรื่องเชลซีกับประธานเป้เออว่าแบบ
เมื่อกระจกร้าวไอ้เป้เหรอ
เออ
มองตัวเอง
แต่เสียงพี่ปาล์มอะ
กระจกร้าว
กระจกร้าวไปไหนเล่าเรื่องกระจกร้าว
ก็ปารองเท้าโดนก็แตกแค่นั้น แตกแค่นั้น
ไปลอนดอนนี่ต้องไปเที่ยวไหนกันบ้างขอคนละชื่อหน่อยหนึ่งสองสามไปชื่อเที่ยวไหนดี
เด็กเก้าเก้า
อ่ะ
เด็กเก้าเก้า
อ่ะ
ไม่ใจไม่ใจเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวไปได้ไงไปตอนไหนอะ
รายการที่อะไรครับเนี่ย
ต้อนรับเข้าสู่
เบอร์ฟุตบอลนะ
กับพี่พี่
มีเอาขอท่าอีกรอบนึงนะอะไรก็มา
ไม่ชอบทำไมก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตามแผนแทน
กับพี่พี่สิงห์บูคาเฟ่นะคะ
คือตอนเนี้ยสี่คนเนี้ยน่าจะมีจุดประสงค์เดียวกันแล้ว
คือ
ไอ้นี่ต้องโดน
ไอ้นี่อะไร
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
โดนโดนนี่ไม่ให้เบอร์ฟุตบอลแต่เบอร์กะปิตอนนี้
อ่ะ เริ่ม พี่ปาล์ม ข่าวของพี่ปาล์มคืออะไรคะ
กูไม่รู้ กูมาขับรถผ่านมาแล้วเขาก็เรียกมาเข้าสตูกูไม่รู้
ผมขอเก็บพี่ปามาก่อน เดี๋ยวอยากอยากอยากฟังข่าวจากพี่เต้ก่อน
ฟุตบอลไทย
อืม
กระแสข่าวเขาพูดถึงเรื่องผลงานของฟุตบอลไทยตอนนี้ เพราะว่าทีมชาติมันก็ผลงานไม่ดี ranking ก็ไม่ดี คือเรื่องของเรื่องพอผลงานไม่ดีเนี่ยมันก็จะถูกเขาเรียกว่าขุดถูกไหมผลงานที่ไม่ดีกลับมาอะไรเงี้ย คนก็เลยเอามาเถียงกันว่า เอ้ยปลดโค้ชดีไหมหรือปลดนายกดี
อยู่มาแปดปีแล้ว
คนละคนนี่ เอาอย่างนี้ถามทุกคนก่อนว่าคิดเห็นยังไง
พี่ไม่เล่นคอมเลย
คอมเป็นอะไรทำไมไม่เล่น
ฮะ ฮะ
ไม่ได้นึกมาเลย
ต้องถามสองคน
พี่อาสาเองไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไม่เกี่ยวกับท่านนายกสมาคมเลยนี่ไงต้องให้ความรู้
เกี่ยวใคร
กูว่าทั้งหมดองค์รวมใครมาทำก็พลาดอืมนี่ไงกูให้ความรู้พวกมึงไม่ยอมให้ความรู้
เอามาข่าวผมแล้วกันข่าวผม
ไม่ยากว่ะ
ตำนานอลันเชียเรอร์ ที่บอกว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยถ้าย้ายมาแมนซิเนี่ย ก็ยิงได้เหมือนฮาแลนด์เหมือนกันก็เอาความคิดผมนะ
เออ
ผมก็เชื่ออย่างนั้นประมาณเจ็ดสิบนะ
เชื่อว่า
เชื่อว่าทำประตูได้
อ๋อ
เชื่อว่าทำประตูได้เพราะว่าพวกนี้เขาเป็นแบบฉลามแบบจมูกไวอยู่แล้วหาช่องเก่งเอางี้งั้นผมมาแวะพี่ต้องก่อนนะ เอาความคิดพี่บ้าง
ชิวาเคนซัง
นี่
ซุมบาราชีแด
เสือกไปเก่งภาษาเท่านั้นไอ้ที่
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนไม่มีแน่นอน
เป็นตั้งแต่ที่เก่งเก่งมากดาวน์โบได้ สุโขยแน่
ใครอ่ะ
น้องพลอยอ่ะ
พลอยรู้สึกว่ามันก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่ทีมเวิร์กด้วย ถ้าเกิดว่าทุกคนมันดี มันก็สามารถ
บอลไม่ได้เล่นคนเดียวอ่ะ
เออเป็นทีมเวิร์กอ่ะ ของพลอยเป็นข่าวเรื่องเชลซีกับประธานเป้เออว่าแบบ
เมื่อกระจกร้าวไอ้เป้เหรอ
เออ
มองตัวเ
เรียนพี่มา
กระจกร้าวไปไหนเล่าเรื่องกระจกร้าว
ก็ปารองเท้าโดนก็แตกแค่นั้น แตกแค่นั้น
มองตัวเองในกระจกร้าวเมื่อไร
ตัวตัวพลอยอะคือถ้าเกิดเรื่องฝีเท้าก็อยากได้แหละแต่ว่าถ้าเรื่องนิสัยส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยพลอยรู้สึกว่าเดี๋ยวเขามาถึงเดี๋ยวมันจะแบบว่ามีความกากมีความอะไรแล้วมันไม่ work เดี๋ยวบรรยากาศมันจะแย่หรือเปล่ามันจะกลายเป็นแบบว่าพลิกผันหรือเปล่าแล้วพอมาอยู่ในบอลอังกฤษพลอยไม่อยากได้อะ
อ่ะถามถามหน่อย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 
คิดว่าถ้าเกิดว่าเอ็มบัปเป้มาเชลซี work ปะ
ชอบ
ถามว่า work ปะ
ก็ work ก็ชอบไง
อ๋อสองคำเลย
อยากรู้เรื่องส่วนตัว
อ่ะสองคนนี้เป็นอะไรกันเนี่ย
เป็นเพื่อนกัน
อ๋อเป็น roommate กันสถานะมันส่งผลกับความรู้สึกเขานะ
เพราะว่า
ใช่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 
ใช่เพราะว่าเขามาเพราะว่าเขาอยากรู้
อันนี้ขึ้นใหม่เลย วันนี้รายการเจาะใจ เราอยากจะถามว่าคุณ
กูก็อุตส่าห์
การที่คุณเป็นมือที่สาม
เรานั่งเรานั่งจับไข่มือเลยครับ
เข้า
เฮ้ยดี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 
รายการที่อะไรครับเนี่ย สรุปคุณสองคนเป็นอะไรกัน
My girlfriend ครับ
เฮ้ย
แล้วคุณล่ะมองเขาเป็นอะไร
ก็ต้องเป็น my boyfriend
อ๋อเอาไปเขาเป็นคนอื่นบ้าง
topic ผมลิเวอร์พูลจะกลับมาได้ไหม
นั่นไปไหนอ่ะ
ใช่ใช่ ถ้าลิเวอร์พูลยังเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยคิดว่าเขาโดนไล่ออกไหม
ไม่โดน
เดี๋ยวไม่ถามไอ้เวน
อะไรนะ
ถามว่าคิดว่าคล็อปจะโดนไล่ออก
ได้เขาไปไหม
ผมว่าไม่ไป เพราะว่าเพราะว่าในในปัจจุบันโค้ชปัจจุบันไม่มีใครว่างแล้ว
แล้วแล้วเราอ่ะ
ทูเคิลก็ไม่ไม่น่าจะรับ แล้วก็อีกอย่างผมว่าเจนคล็อปทำลิเวอร์พูลมาขนาดนี้แล้วเจ็ดปีแล้ว
ต่อความคิดของพี่เต้มาครับ
ผมว่าสุดท้ายแล้วโลกฟุตบอลเนี่ยในระหว่าง season การเปลี่ยนแปลงที่สุดท้ายง่ายที่สุดและเร็วที่สุดก็คือการเปลี่ยนโค้ชสมมติลิเวอร์พูลแพ้ติดต่อกันหรือไม่ชนะ
ห้าหกแมตช์
ไปอยู่อันดับสิบแพ้เจ็ดแปดแมตช์สุดท้ายมันเปลี่ยนอย่างอื่นไม่ได้นะ
จะลงไปถึงขั้นไหนอยู่ต่ำสุด
ว้าไม่ตกหรอก
แต่แต่พลอยว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ตกชั้นนะเขาก็คงไม่โดนไล่ออก
ลอนดอนนี่เคยไปเที่ยวไหมลอนดอน
ไม่เคย
อยากไปไหม
ก็เฉยๆนะบ่นกับกูอยากซื้อตัว
ไปลอนดอนนี่ต้องไปเที่ยวไหนกันบ้างขอคนละชื่อหน่อยหนึ่งสองสามไปชื่อเที่ยวไหนดี
เด็กเก้าเก้า
อ่ะ
เด็กเก้าเก้า
อ่ะ
ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองป่าป่า มีผู้หญิงสวยมาก เอาทองคำมาหลอกล่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวไปได้ไงไปตอนไหนอ่ะ
ยังไม่รู้
ไปกับใครก็ไปกับใครไปกับใคร
แล้วไปทำไม พี่ก็จะไป บักกิงแฮม
อ่ะเราจะเอาพี่แฮมไปที่ไหนลอนดอนไปไหน
สโตนอะไร
สโตนอะไร
อลิซาเบธทาวเวอร์
แล้วถ้าไปคุณเลือกคุณจะไปกับในนี้จะไปกับใคร
ไม่น่าถามนะ เขาก็นั่งอยู่นี่
เอาไปเขาเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่แต่บางคนอย่างพี่พี่ก็เลือกไม่ไปกับแฟนนะอ่ะแล้วมึงอ่ะมึงไปไหนอยากไปไหน
แล้วไปไหน
ผมไม่อยากไป ผมไม่อยากไปไหน
เคยไปอยู่มาแล้ว
เคยอยู่มาแล้วใช่
ต้องต้องไปต้องมีที่หนึ่งต้องต้อง
อ่ะต้องไปที่ไหน
อยากไปสแตมฟอร์ดบริดจ์
สแตมฟอร์ดบริดจ์
ไปเอมิเรตสเตเดียม ผมชอบฟุตบอล
ไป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 ทางอื่นบ้างโอเคต่อประเด็นของโทมัสทูเคิลกับการไปรับงานทีมชาติอังกฤษมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน คิดที่อะไรกันนะ
ถามใครอะ
ถามน้องรักพี่เลยครับ
สำหรับพลอยพลอยรู้สึกว่าน่าจะเป็นไปได้นะ เพราะว่าเขาก็ยังว่างอยู่แล้วก็ทูเคิลคงเหมือนกับไม่อยากจะรับทีมที่มันแบบว่าใกล้ๆกับเชลซีอะไรอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างที่จะแบบ respect อะกับเชลซีก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะไปทีมใกล้ๆเพราะฉะนั้นอะถ้าไป scope ที่ใหญ่ขึ้นอะพลอยรู้สึกว่ามันน่าจะมีโอกาส
อ่ะจบเต้
ผมว่าผมว่าเป็นไปได้ ทูเคิลเป็นโค้ชที่เหมาะกับฟุตบอลที่แบบสถานการณ์เฉพาะหน้า
ครับ
แท็กติกตอนหนึ่งเกมเก่งมากเพราะฉะนั้นการคุมทีมชาติเนี่ยผมว่ามันเหมาะกับแท็กติกของทูเคิลนะอย่างที่เขาพาเชลซีเป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกเนี่ยคือแท็กติกต่อเกมเขาต่อให้เจอปัญหาที่อะไรคือเขาแก้เก่งมากสมมติว่าทูเคิลคุมทีมชาติอังกฤษ
ครับ
อ่าแล้วอังกฤษ
ไปเที่ยว
ไปแพ้ญี่ปุ่น สี่ศูนย์ นายกนายกจะพูดกับทูเคิลว่าอะไร
สำหรับผม ผมอายครับ
สู้ต่อไป ผมไม่ไม่กลัวเดี๋ยวไงก็ให้โอกาสต่อ
หลังก็ไปหาแขกรับเชิญที่โง่ๆมาหน่อยก็ได้
งั้นคนที่เหลือก็ต้องทายคำหมด
ให้ถูกโอ้โหเอาใครใครก่อน
ทุกคนใบ้คนละครับไปใบ้ที่ใกล้เคียงเอาทางร้านก่อนนะพยางค์เดียวอ่ะต้องช่วยใบ้
เวเดียวกัน
ชา เสียว
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ชาไอ้เหี้ยนี่เสียวคนละเรื่องเลยอ่ะ
เอาต้องทายนะ
ชาเสียวเสร็จ
อ้าวพี่อ้าวโดนพี่กี่โดน
หนึ่งสองสาม
ชาร์จ
เออเอาพอก่อนดีกว่า
รู้อยู่แล้ว
อ่ะรู้เลยตอบเลย โอ้โหเห็นป่ะเก่ง
แปลว่าถูกเพื่อน แค่ลองเฉย
มันรู้อยู่แล้วคำถาม
ไอ้จ้องรู้ยัง
เอาไปไปก่อนไปก่อน
เอาใบผมมา
พยางค์เดียวเหมือนเดิม
ความรู้สึก
แบะแบะแบะ
ๆไปจริงด้วย
อันนี้ผมไม่รู้นะเว้ย
มองตาหน่อย
มองตาพลอย
มองตา
อยาก
โคตรเหี้ยเลยโคตรเหี้ยเลยโคตรเหี้ยเลย ไอ้เต้คำว่าอะไรสองพยางค์
สองพยางค์
สองพยางค์เลยเหรอ
เออ
ของพลอยขอใบ้ว่าอยากให้ลิเวอร์พูล
เป็นแบบนั้น
โอเค
รู้แล้ว
รู้แล้วผมว่าตกชั้นมา
แล้วพี่ละ
เอาเลยห้าปุ๊บตีเลยเหรอ
โอเคห้ามห้ามเหลือบมองนะมองตรงมาตรงนี้
เออ
ห้าสี่สามสอง
เฮีย
ไอไอไอขอมองตาก่อนนะ ไม่ใช่
ไม่รู้ไม่รู้
เฉลยว่าต้องเฉลยว่า
ได้อีกรอบหนึ่งอ่ะกลับมา
หนึ่งสองสาม
ถอย
ไม่ใช่
อ่ะจบแล้ว
ไม่เห็น
ไม่เห็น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 
หนึ่งสองสาม
อันนี้คือตีแล้วเหรอ
ตีแล้ว
คนไม่ชอบทำอะไร
พี่ปาล์ม
เฮ้ย
พร้อม หนึ่งสองสาม
พี่เต้
อ่ะปาบอกว่าตีแล้วค่อยตี
ตี
คนไม่ชอบ
ทำไรก็
ไม่ต้องแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ต่อ ปุ๊บ ยังไม่ได้ เฮ้ยให้กูกินน้ำก่อนตีตีตรงหัวตรงไหล่ได้ได้สบาย ไอ้อาร์ต
ผมเอง
แผงทีมอยากรู้ว่าใครจะถูกอ่ะลองลองลอง ไอ้ต้น
ไม่ใช่
กูว่าอาร์ตคนนี้
เฉลยเลย พี่ทายถูกเป็นคนนะ
เหี้ย